เคยหรือไม่ ตอนที่คุณกำลังเดินอย่างสบายใจแต่กลับมีเพื่อนปริศนาคนหนึ่งได้ล็อกคุณไว้
กูจับแล้ว นี่แน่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 
และเพื่อนอีกคนหนึ่งก็ทำหน้าที่ต่อยคุณอย่างเมามัน ใช่ครับ มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามาก แต่ปัญหาพวกนี้จะหมดไปครับ
โอ้ยโอ้เจ็บจัง
คุณครับ คุณครับ
เอ๊ะไม่อะไรครับ
คุณโดนแกล้งมาใช่ไหมครับ ใช่ครับ เป็นเพื่อนที่ส้นตีนมากเลยครับ แล้วคุณกำลังหาวิธีป้องกันใช่หรือไม่ ใช่ครับ งั้นคุณช่วยหยิบโทรศัพท์ของคุณมาหน่อยครับ เข้า YouTube และพิมพ์ว่า MR.CHAT. TV นะครับ นี่เหรอครับ ใช่ครับ พอคุณเข้ามาหน้าต่างนี้ใช่ไหมครับ ให้คุณนะครับเข้าที่วิดีโอของ MR.CHAT. TV ครับ ใช่ครับผม แล้วก็กดดิสไลค์ไปครับ เพียงเท่านี้ชีวิตของคุณนั้นก็จะดีขึ้น จะไม่โดนเพื่อนแกล้งอีกต่อไป จริงเหรอวะ ในที่สุดกูก็ไม่โดนตีแล้วสินะ
เชี่ย
ส้นตีนพี่ข้าไหนบอกไม่โดนไงไอ้เหี้ย